คุณผู้ชมคะและตอนนี้ค่ะอ้อมอยู่กับลูกทุ่งสาวสุดสวยสวยที่สุดพี่ฮายอาภาพรนครสวรรค์สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
สวัสดี ค่
ะ
ปายปรบมือ
ะ
ค่ะปรบมือค่ะ
โอ้ยอยากร้องเพลงจังเลยอะ
ร้องเลยค่ะมาถึงรายการของเราสักนิดสิคะ
แน่
สักนิดเหรอเขาจะเก็บลิขสิทธิ์เราไหมอะ
ค่ะ
เอ้ย
นะ
ค่ะ
คิดถึง
คิดถึงพี่
ไม่ค่อย
นี่
ฮาย
ได้มาช่องห้าเลยเอาจริงๆนะ
อ๋อ
คิดถึงพี่ไฮเหมือนกันแต่ว่าหนูเห็นพี่ไฮตลอดเลยนะ
ใช่พี่ฮายงานแน่นมาก
พี่ให้เขาไปทุกที่เลยไปสิ่งสถิตอยู่ทุกๆที่ที่เขาให้ไป
แล้วพี่ฮายได้นอนไหมเอางี้ดีกว่า
ถ้าได้นอนนะได้นอนไม่เยอะแต่ถ้าได้นอนดีฟยาวๆแบบว่าสี่ชั่วโมงรวดพี่ให้เฟสแล้วนะ
โอ้โห
แต่แต่ต้องอย่าหลับหลับตื่นตื่นๆนะ
เขาบอกว่า แต่เขาบอกว่าช่วงโควิด สิบเก้า จะเป็นช่วงที่ดารานักแสดงนักร้องเนี่ย
ตัวเหลืองเลย
ว่าง
ได้พักผ่อนกันอย่างเต็มที่
ใช่ไหม ได้บางบางคนบอกนอนจนไอ้เตียงอะเป็นรูปตัวเองอะบุ๋มลง
เนี่ย
ใช่
ไปเลยอะ
เกิดจะเป็นแผลกดทับแล้ว
ใช่ไหม
อุ้ยสามวันคุณแม่ได้นอนสามวันหลับไปสามวันแล้วแบบมีความรู้สึกคนมองเพดานมองวอลเปเปอร์มองไฟว้ายตายแล้วอยู่ไม่ได้
อยู่ไม่ได้
เราเลยเข้าใจเลยว่าคนที่ไม่ได้ทำงานแล้วนอนอยู่กับบ้านเราทำไมถึงคนถึงต้องฆ่าตัวตาย
ค่ะ นานนะสิ
ทำไมถึงถึงเครียดถึงอะไรกัน
อืม
ใช่
หนักหนาเราก็เลยมานั่งคิดว้ายตายเราก็อยู่ไม่ได้แล้วตอนแรกกะว่าโควิดน่าจะสักเดือนโอเคจะได้พักผ่อนพาแม่เที่ยวไปนู่นไปนี่
ค่ะ ค่ะ อ่า
นอนนิ่งๆสามวันอยู่ไม่ได้
ค่ะ
ค่ะ
อยู่ไม่ได้จริงๆเรารู้เลยว่าอ๋อคนที่เขาเป็นปัญหากันก็อย่างนี้ก็เลยบอกแม่หนูอยู่ไม่ได้แล้วหนูอยู่ไม่ได้จริงๆ
ไปทำอะไรคะ
ไปอะไรก็ไม่ได้ไปฟิตเนสก็ไม่ได้ไปว่าย
ค่ะ
อ่า
น้ำก็ไม่ได้เขาปิด
เขาปิดหมด
ค่ะ
หมดไปปั่นจักรยานไม่ได้ต่อยมวยไม่ได้เป็นคนชอบออกกำลังกาย
ค่ะ
ค่ะ
เอาไปไม่ได้แล้วยังไงล่ะ
แล้วทำไงคะ
ค่ะ
ก็เลยลงไปข้างล่างเขาจะมีตลาด
อืม
มีตลาดแล้วเราก็ไปเห็นเขากำลังทำปลาสดอะปลานิลตัดหัว
อ่า
เขาเขาทำขายเราก็เลยขอซื้อสองกิโลเพื่อจะมาต้มยำต้านโควิดเราก็คิด
เนี่
ค่ะอ่า
แบบนั้นแต่ที่ไหนได้อะเครื่องต้มยำไม่มีอีกอ้าวเครื่องต้มยำไม่มีทำไงเอางั้นหมักดีกว่า
ย อ้าว
อ่า
อ่ะพอจะหมักปั๊บไม่มีเกลือ
ค่ะ
อ้าว
เราก็เลยหมักด้วยน้ำปลาที่เรากินอะ
ค่ะ
อ๋อ
ทำงานเยอะมากหลังจากนั้นมาก็เลยทำปลานิลแดดเดียว
น่
โอ้โห
จำหน่ายเป็นสูตรของเรา
า
ก็เลยแทนที่จะได้นอนก็ไม่ได้นอน
นี่ ก็ไม่ได้นอนอีก
ทีนี้ก็เลยลืมไปเลย
ก็เลยพักผ่อนน้อยมาจนถึงทุกวันนี้
ใช่ยิ่งแบบยิ่งกว่ายิ่งกว่าตอนไม่มีโควิดอีกไม่ได้นอนเลย
ขายดีมากอืม
แต่พอได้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 ตัวช่วยไปนะ
ค่ะ
พอได้นอนอย่างที่บอกอะสี่ชั่วโมงดีฟแล้วแบบว่าโอ้โหเฟรชจนทุกวันนี้ต้องขอบคุณพี่ยิ่งยงยอดบัวงามที่นำเสนอสิ่งดีๆมาให้เราโดยตลอด
ค่ะ อื ม ยังไงคะ
ก็จริงๆอะเราเป็นคนที่ดูแลตัวเองอยู่แล้วพี่ยง
ค่ะ
ค่ะ
ก็เห็นว่าเอ้ยไอ้บ้านี่ชอบบ้าออกกำลังกายแต่ที่ท้วมเพราะอะไรเพราะว่าเราเป็นไทรอยด์มัน
ค่ะ
อ๋อ
อาจจะดูไม่ผอมเหมือนทุกคนทั่วไป
คือปัญหาสุขภาพคือเป็นไทรอยด์
เป็นไทรอยด์มันก็จะจะไม่ยุบเหมือนผอมแบบหนูอย่างเงี้ยแบบเนี้ยมันจะไม่ผอมมันก็จะอันๆแน่นๆอย่างนี้แหละอืม่
อ่า ค่ะ อา
ก็เลยแบบ ออกกำลังกายแล้วก็กินอาหารให้ครบห้าหมู่
ค่ะ
ก็จะดูแลตัวเองมาดีโดยตลอดแต่พอทำงานเยอะขึ้นพี่ยงบอกเฮ้ยมันไม่พอนะเว้ย
ค่ะ ค่ะ
มึงห้าสิบแล้วนะไฮ
นี่ห้าสิบแล้วเหรอคะ
อ้าย
ห้าสิบแล้วอ
ตายแลุ้ว
โอ้ยยังดูไม่ถึงอ่ะ
ยตายแล้วไม่อยากอุ้ยตายแล้วเราพลาดบอกอายุไปแล้ว
หลุดปากอะไรออกไป
เออเนี่ยอย่างอย่างข้างหน้าเนี่ยพี่ยงแกก็ส่งต่อมาตอนแรกอะแกแกเอามาให้แม่ก่อน
ค่ะ
ค่ะ
แม่แม่กินแล้วตอนแรกเนี่ยแม่เป็นคนที่ เข้าห้องน้ำทั้งคืน
โอ้ลุกปัสสาวะ
ค่ะ
เราถือไม้เท้าคนแก่ก็แก๊กก็แก๊กอา
ทั้งคืน
ก็นอนไม่สนิทนะสิคะ
ผ่าน นอนคอนโดใช่ผ่าน ก็ต้องผ่านห้องเราเราก็สะดุ้งตื่น
อ๋อ
คืนนึงเนี่ยแม่จะเข้าห้องน้ำประมาณ สองถึงสาม ครั้ง
โ
โอ้โฮ
แต่พอพี่ยงเอาถั่งเช่าไปให้แม่กิน
ถ เป็นไงคะ
เฮ้ย แม่หลับสองอาทิตย์แบบว่าหลับแบบสนิทแล้วก็ไม่ลุกเข้าห้องน้ำ
หลับลึก ค่ะ
ตั้งแต่อาทิตย์แรกก็ถามแม่ไปไปกินอะไรมา แม่ไปทำอะไรมา แม่ไม่สบายหรือเปล่าทำไมแม่หลับแล้วแม่ไม่เข้าห้องน้ำเลย
เออ เออเธอกังวลไปอีกนะตอนนั้น
ค่ะ
กังวลแม่บอกเปล่าไม่ได้เป็นไรก็ไม่ปกติแกจะไอใช่สดชื่น
อา ค่ะ สดชื่น
แกก็หลับแบบโอ้โหบอกโอ้โหแม่ผลลัพธ์มันดีขนาดนี้เชียวเหรอ ถ้าผลลัพธ์ดีขนาดนี้ งั้นแม่เหลือเยอะไหมขอหน่อย
<laughs> ขอแม่ก่อน
อืม
ก็เลย
เริ่ม
เริ่มขอ
ขอแม่ครึ่ง
ต้น
ขอแบ่งจากแม่แล้ว
กระปุก ขอแบ่งจากแม่ก็เลยลองมากินดูเฮ้ย
ค่ะ เป็นยังไงคะ
หนูสี่ชั่วโมงนะพี่ไอที่ต้องลุกทำงาน
ค่ะ
เรารู้สึกว่าเออมันหลับรวดเดียวเราไม่ต้องลุกเข้าห้องน้ำ
ค่ะ
เรา fresh อะ
แล้วเมื่อก่อนหน้านี้ล่ะคะ
เมื่อก่อนก่อนหน้านี้ก็คือหลับหลับตื่นตื่นพอได้ยินเสียงอะไรแก๊กไม่ได้แก๊กแล้วตื่นแล้วหลับยาก
อื มอ่าหูไวหูไว
อืม
อะไรเงี้ย
อ่า
ก็เลยอ
ค่ะ
พอมันได้นอนดีแล้วเราก็พร้อมที่จะทำงานวันต่อมาแล้ว
อ่า
มันก็ทำให้เรา fresh กระปรี้กระเปร่าสดชื่นใช่ไหม
ค่ะ แล้วทำไมถึงเลือกตัวนี้เอาดีกว่าอยากรู้ว่าอย่างพี่ฮายพี่ฮายจะ
ก็เลย ก็เลยลงมาเช็คดู
ค่ะ
เลือกตัวไหนก็ได้นึกออกไหม
การที่จะเอาอะไรเข้าร่างกายเรา เราก็ต้องเช็คร่างเช็คดูก่อนว่าเฮ้ยเขาได้รับมาตรฐานไหมเขามา
อืม ค่ะ
อืม
จากไหนเขามีอย.ไหม
ค่ะ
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 ก็เลยมาเช็คข้างกล่องว่าอ๋อเขามีโรงงานการผลิตได้รับมาตรมาตรฐาน จี เอ็ม พี นะคะ
อืมค่ะ
แล้วก็
อืม
ไอ เอส โอ เก้าพันหนึ่ง สองพันสิบห้า
ค่ะ
ค่ะ
และที่สำคัญเขาเป็นออร์แกนิกด้วย
อืม
ถั่งเช่าตัวนี้เป็นออร์แกนิกด้วยได้รับการรับรองจาก
อืมโอ้โฮ
ค่ะ
สหรัฐอเมริกานะคะ ยู เอส
ค่ะ
ดี เอ มีเครื่องหมายฮาลาลด้วย
โอ้โฮ
อาพี่น้องมุสลิม
พี่น้องชาวมุสลิม
มุสลิมทานได้
อ๋อ
สามารถทานได้ด้วยนะจ๊ะ
ค่ะ
และก็ดูว่าเฮ้ยรางวัลได้รับเยอะแยะมากมายเลยนะคะ
ค่ะ
ได้รับรางวัลสินค้ายอดขายดีจาก งาน เอฟ ไอ Asia สองพันสิบเก้า
ค่ะ
และเมื่อสองเมื่อเมื่อประมาณเดือนกุมภา
อืม
ค่ะ
ค่ะ
ก็ได้รับรางวัลสินค้ายอดขายดีจากวสันต์
โอ
โอ้โ
ด้วยเออ
้
ฮ
ล่าสุดคุณขาได้รับมาอีกสองรางวัล
ได้อีกแล้วเหรอคะ
โอ้โฮ
ได้ถ้าถ้าเอารางวัล
แน่นๆไปเลยนะ
รางวัล
มาตั้ง
คะ
รางวัลแน่นมาก
โต๊ะนี้ไม่พอใส่เออต้องบอกอย่างนั้นดีกว่า
แน่นค่ะแน่นค่ะ
เออล่าสุดได้รับอีกสองรางวัลได้รางวัล Top Brand Award สองพันยี่สิบ แล้ว
ค่ะ
ค่ะ
ก็ได้อาเซียน Top Quality Award สองพันยี่สิบ
อืม
เราเห็นเขาได้รับอย่างนี้เอาละจัดกันจัดกันยาวๆและตอนนี้พี่ไฮนะสั่งให้
โอ้โฮ
ค่ะ
พระ
ค่ะ
อ๋ออุ๊ยดีมากเลยได้บุญด้วย
ตอนนี้ตอนนี้ยังไม่ได้มาส่งเลย
ค่ะ
สินค้าขายดีมากต้องบอกว่าสินค้าขายดีจนจนบางครั้งต้องรอบางทีบางคนโทรมาหาพี่ทำไมยังไม่ได้เลยบอกใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวได้แน่ๆแต่ว่าเราเวลานิดนึง
ค่ะ อ้อ ค่ะ
ค่ะ
ก็พี่ไฮสั่งครั้งนี้ล็อตนี้อีกสามลังเพื่อจะให้พระภิกษุ
โอ้โฮ
อุ๊ยอันนี้สำคัญเออ
พี่ฮายแต่เห็นพี่
ไปไปถวาย
อนุโมทนา
ฮายดูแลสุขภาพ
พระด้วย
สาธุ
ตัวเองดีแบบนี้ เลยอยากลองบ้างมีโปรโมชั่น
ค่ะ
เออ
มาฝากหนูไหมคะ
อ้าววันนี้นะคะจัดสวยๆเลยถ้าเราไม่ขายดีจริงเนี่ย
เออ
เขาจะไม่ฉลองหกล้านกล่องหรอกหนู
หกล้านกล่อง
หกล้านก็กล่องแล้วตอนนี้เราให้โปรพิเศษไปเลยนะคะซื้อถั่งเช่าผสมมัลติวิตามินดีหนึ่งชุดนะคะเราจะมีหกกล่องนะคะในราคา
อ๋อ ค่ะ
หนึ่งพัน บาทเท่านั้นเองนะคะพิเศษนะคะถ้าสั่งซื้อสองชุดจะได้รับกาแฟผสมถั่งเช่าเพิ่มอีกสามถุงรวมสิบห้าซองในราคา สองพัน บาทเท่านั้นค่ะคุณผู้ชมคุ้ม
โอ
ค่ะ
มากรีบ้ รีบโทรเลยรีบโทรเลยแต่วันนี้ขออนุญาตนะคะ
ค่ะ
จำกัดให้ท่านละสองชุดพอนะวันนี้ให้ขออนุญาตจำกัดสายหกร้อยสายเด้อแล้วก็โทรมาเลยค่ะที่ ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง หก ห้า แปด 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 หรือ ไลน์ แอด แอล พี แปด แปด นะจ๊ะถั่งเช่ายิ่งยงการันตียอดขายกว่าหกล้านกล่องนะคะถั่งเช่ายิ่งยงยืนหนึ่งเรื่องคุณภาพและราคาจ้ะที่รัก
ค่ะ โอ้โหสุดยอดไปเลยแต่ว่าพี่ฮายขายังไม่ไปไหนนะคะเดี๋ยวช่วงหน้าเรามาพูดคุยกันต่อนะคะคุณผู้ชมแต่ตอนนี้พักกันสักครู่เดียวค่
อืม จ๋า
สักครู่เดียวค่ะ
ะ